โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้อยู่ผมแอร์เองนะผมก็วันนี้อยู่ในเกม Iruna Online นะผม ก็คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพวกเรื่องการผลิตหน่อยละกันนะสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับคนที่แบบ เพิ่งจะเริ่มทำหรือแบบกำลังทำผลิตอยู่นะผมก็ จะมีดังนี้นะผมอ่าของผมอ่ะ ผมจะบอกองค์ประกอบแรกก่อนนะผมอย่างแรกนะคือเราจะต้องมีตัวละครที่มากกว่าสองตัวนะผมอ่ะ ก็จะมีหนึ่งหรือสองตัวก็ได้นะผมที่เป็นคนละเมลนะผมหรือแบบไม่ใช่ตัวละครในเมลเดียวกันนะผมก็คือเป็นตัวละครแยกนั่นเอง ก็ทำถามว่ามีไว้ทำไมเพราะว่ามีไว้ช่วยหาของครับผมอ่า ทำผลิตนะผมเงื่อนไขแรกนะผมเราจะต้องมีทุนในการ มีคลังคลังกิลนะผมเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะผม คลังกิลแล้วก็คลังในตัวละครนะผมเปิดไว้นะผมอันนี้มันจำเป็นนะผมแนะนำว่าจำเป็นอย่างต่ำก็คือหนึ่งร้อยช่องนะครับผมอ่า ต่อมาครับผมปัจจัยสองก็คือ เว็บครับผมอ่ะเวลาเราทำผลิตเนี่ยเราต้องหาจากในเว็บด้วยนะผมส่วนหนึ่งเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามอนตัวนั้นน่ะ drop ของตรงไหนอะไรไงจะทำความ เข้าใจได้ง่ายกว่าครับผมถ้าเรามาหาในสูตรตามในเกมตัวเองอ่ะเราจะเราไม่รู้หรอกบางตัวมอนอยู่ไหนครับผมก็คือในเว็บจะช่วยลดเวลาในการหามอนตัวนั้นๆได้เยอะครับผมพอสมควรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญนะครับผม เราต้องมี M ครับผมอ่ะเราต้องมี M สำรองไว้เยอะๆอยู่นะก็คือต้องซื้อเซตผลิต ต่างๆครับผมบางอย่างก็ต้องซื้อในเกาะนะครับผมก็มีสำรองไว้สักประมาณ สองร้อย เอ็ม ครับผม สองร้อย เอ็ม นะ สองร้อยถึง ห้าร้อย เอ็ม ผมเตรียมเตรียมไว้เยอะก็ดีครับผมสำหรับสายผลิตก็ต้องมีงบ ประมาณนึงนะก็คือมันเป็นคอนเทนต์สุดท้ายที่เราจะทำนะผม อ่ามันเป็นคอนเทนต์หลังเกมนั่นเองก็คือไม่มีอะไรจะทำแล้วเราก็มาทำผลิตนะครับผม เป็นตัวหนึ่งที่แบบใช้เวลาในการทำมากบางคนก็จะ ทำผลิตเวลตันนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะผมใช้เวลานานมากนะผมอ่ะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันผมบอกปัจจัยหลักๆไปหมดแล้วนะผมก็คือ หนึ่งเราต้องมีคลัง กับตัวละครนะครับผม มีคลังกิลแล้วก็มีคลังในตัวละครที่เปิดไว้นะผมต้องเปิดด้วยนะถ้ามันน้อยมันก็จะเก็บของไม่หมดนะผมเพราะของบางอย่างนะครับผมมันใช้อ่ามันใช้ไปแล้วผลิตทิ้งไว้นะผม ไอของที่ผลิตชิ้นนั้นอ่ะอาจจะมาผสมในอนาคตอีกนะผมก็คือซึ่งมันทิ้งไปมันเสียดายครับผมเราก็ต้องเก็บไว้เพื่อเอามารอวนในการผลิตไองานอื่นๆต่อไปนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ผมแล้วก็ตัวละครนะผมสองตัวขึ้นไปเพราะว่าตัวละครหนึ่งเอาไว้ผลิตใช่ปะ เพราะว่ามันจะไม่เสียเวลาครับผมอ่าในกรณีนี้ผมที่ผมไออัดคลิปอยู่เนี่ยผมเล่นในคอมนะผมก็คือมันจะได้เปรียบหน่อยนะส่วนผู้เล่นบางคนที่เล่นในโทรศัพท์ก็อันนี้ก็อาจจะมีโทรศัพท์สองเครื่องหรือสามเครื่องหรือแบบเล่นเครื่องเดียวก็ต้อง ทำใจหน่อยครับผมมันก็มันต้องค่อยๆไปนะผมถ้าสำหรับคนมีเครื่องเดียวเล่นเครื่องเดียวนะผม อันนั้นก็จะช้าหน่อยนะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้แต่มันก็ จะทรมานนิดนึงนะสำหรับผลิตเออเพราะว่ามันยากอะเออมันยากอะพูดตรงๆ อ่ะของผมในกรณีนี้ก็คือจะแบ่งตัวหนึ่งซ้ายมือนะผมเป็นตัวที่ผลิต ขวามือสองตัวผมเป็นตัวที่ไว้ drop ของนะผม drop ของแล้วก็ยัดคลังกิลอ่ะหรือไม่ก็ส่งทางจดหมายนะผม อืม เพราะมันจะเป็นที่ต้อง ใช้ของไอ้คลังกิลเก็บนะผมเพราะว่ามันเยอะของมันเยอะมากนะคือร้อยช่องก็คือมันยังไม่พอต้องเป็นพันนะยัง บางคนจะต้องเป็นพันนะในอนาคตจะต้องเปิดเยอะกว่านี้ ซึ่งผมตอนนี้ผมเปิดไปอย่างละร้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ส่วนเทคนิคนะผมการ จะหาของหรือแบบอ่า ผลิตนะผมก็ให้หาในเว็บนะผมแล้วผมจะมีเว็บ Iruna Info ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมเว็บนี้นะก็เป็นอะไรที่นิยมกันอยู่แล้วนะในปัจจุบันนะผม ก็ให้เราเข้ามาตรงโฟกัสซ้ายมือนะครับผม นี่นะ ตรงที่ผมกดเนี่ยนะผม production เนี่ยครับผมมันจะมีครึ่งการผลิตนะผมต่างๆนะคุณจะผลิตอะไร ซึ่งในการผลิตต่างๆนะผมผมแนะนำให้ไล่ไล่ไปทีละช่องทีละช่องนะผมไม่ใช่แบบทำช่องเดียวเต็มนะผมเพราะว่าเหตุผลที่ทำช่องเดียวเต็มแล้วมันทำยากเพราะว่าบางของบางอย่างมันต้องไปพึ่งของงาน อื่นนะผมไม่ว่าจะงานตัดเย็บงานสลักโลหะงานต่างๆพวกนี้ผมมันจะไปพึ่งงานอื่นนะผมดังนั้นอ่ะเราเวลให้ได้ประมาณห้าสิบอ่ะแล้วก็เปลี่ยนไปช่องไองานผลิตงานไม้ห้าสิบ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ของบางอย่างอ่ะที่ใช้ในเว็บเนี้ยผมเราต้องสังเกตนะเพราะว่าของบางอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะของผลิตมันเชื่อมกันหมดทุกช่องนะผมต้องโฟกัสดีๆนะว่าไหนจะเก็บไว้สำหรับคนที่แบบรำคาญไม่อยากเก็บไว้ก็ขายทิ้งไปเลยนะ แล้วก็ไปหางานผลิตอันใหม่ที่มันง่ายนะผมอืมแต่เชื่อว่าหลายๆอย่างมันจะเชื่อมกันนะผมซึ่ง เวลาจะผลิตอะไรก็ดูดีๆนะผมว่าจะผลิตอะไร อย่างของผมเนี่ยผมเลือกเป็นผลิตงานงานไอ้นี่นะผมไอ้สลาดโลหะเอ้ย ไอ้แปรธาตุนะผมงานแปรธาตุนะซึ่งงานแปรธาตุเนี่ย มันจะผลิตพวกยานะผม ยากับวาร์ปพวกนี้นะซึ่งผมเลือกที่ผลิตวาร์ปเพราะว่าวาร์ปมันขายได้เลยนะ มันไม่สามารถมันไม่ต้องเอาเก็บมาใช้ได้คือมันจะไม่รกคลังนะที่ผมเลือกผลิตวาร์ปนะผม อ่ามันจะไม่ต้องมาขายแบบเอ้ยมันต้องแบบมาผลิตต่อเก็บไว้ต่อมาเปลืองคลังนะผมดังนั้นผมผลิตเสร็จปุ๊บขายทิ้งเลยนะแต่ผมก็ไปหา drop ใหม่นะผมผมเลือกเป็นเฉพาะอันนี้นะ ส่วนบางอย่างนะอย่างเช่น อ่าผมจะเลือก smithing แล้วกันอันนี้คืองานตีเหล็กนะผมงานนี้คือเริ่มต้นก็จะยากหน่อยนะ มันจะต้องตีอาวุธนะผมซึ่งของบางอย่างอ่ะมันจะเป็นของที่เป็นอาวุธนะผมไม่ใช่ของเป็น ไอ้พวกไอ้สะสมนะผมไม่ใช่คลังสะสมอย่างตรงนี้ของสะสมมันสามารถขายทิ้งได้นะไม่มีปัญหานะแล้วมันสามารถซ้อน stack กันได้นะผมแต่ของพวกอาวุธเนี่ยมันไม่สามารถ stack ได้ อย่างเช่นเหตุการณ์แห่งความมืดนะครับผมเราสามารถผลิตปุ๊บแล้วก็เก็บไว้แล้วเอามา defense นะผมอ่ามาอัพ def นั่นเองอัพ def ได้อัพ def ตันปุ๊บขายทิ้งขายทิ้งแล้วก็อัพเราเอาแค่เลเวลนะผมเราไม่ได้เอาของประเภทนั้นมาใช้อยู่แล้วนะ ซึ่งเราเอาแค่เลเวลนะครับผมอืม ก็ประมาณนี้ครับผมพอเวลถึงที่กำหนดห้าสิบสามอย่างเงี้ยใช่ไหม เออเราก็เวลให้ถึง ห้าสิบสี่ นะผม ก็คือมันจะมี maximum ของการเวลอยู่นะผม เมื่อเราเวล ห้าสิบสามเนี่ยยังเวลได้นะผม พอขึ้น ห้าสิบสี่ ปุ๊บอะเราจะเวลเพิ่มไม่ได้แล้ว มันจะมันจะเพิ่มแค่ def มันจะไม่เพิ่มค่าประสบการณ์แล้วนะ หรือเวลนั่นเอง เราก็จะต้องไปเปลี่ยนไปงานอื่นนะผมก็ไล่ตามลำดับไป แล้วผมจะมาบอกอีกทีว่าผมไล่ไล่ไงนะ ซึ่งหลายๆช่องน่าจะมีทำอยู่นะ แต่อาจจะไม่ถึงเวลร้อยหรือเวลอะไรนะผม น่าจะมีช่วง ห้าสิบ ต้นๆนะผมก็ลองไปหาดูตามช่องอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทีหลังนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่สะดวกนะ ผมแค่มาเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับของนะ แล้วก็ของที่ผลิตเราเกินสามารถผลิตเกินเลเวลได้นะผม สมมุติเราอยู่ที่เลเวล สังเกตเลเวลหกสิบสี่ ตรงนี้นะผม เราเลเวลหกสิบสี่นะผม เราสามารถผลิตเกินประมาณ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ ได้เลยนะ มันจะข้ามเลเวลไป ซึ่งเราก็ผลิตอันนั้นไปได้เลยนะ ถ้าอันนั้นมัน drop ของง่ายนะผม ส่วนเทคนิคในการเวลของผมนะ เออ ในการเก็บ อี พี ไอ ไอเลเวลการผลิตเนี่ยผม ผมจะ drop เป็นพวกของมอนนะ ผมจะไม่ไม่แนะนำเป็นบอสนะ ซึ่งบอสอะมันมันฟาร์มช้านะ มันสู้มอนไม่ได้ มอนมันจะฟาร์มเร็วกว่านะผม เพราะอะไรมอนถึงฟาร์มดีกว่า เพราะมอนนะสามารถเอาปาร์ตี้ไปดูดได้นะผม แล้วก็กระจายกันตีได้นะผม มันจะได้หลายตัวมากในพละในเวลาไม่กี่นาทีนะผม เราก็จะได้เป็นกองๆแล้วนะครับผม แต่ในกรณีบอสอ่ะมันลงเป็นรอบนะผม ซึ่งมันเสียเวลาเดินนะ บางตัวมันอยู่ไกลอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องรอมันลง ถามว่ามันลงยากไหมบอสเก่าๆ มันก็ลงง่ายนะ ฆ่าปลาไม่กี่ทีก็ตายแล้ว แต่มันก็เสียเวลาอยู่ดีนะผม ก็หลักๆก็บอสตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วิ สามสิบ วินะประมาณนี้ แต่ถ้ามอนนะเราเคลียร์ได้เป็นกองกันนะ สามสิบ วิเนี่ยในเวลา สามสิบ วินี่มันไวมากนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็แนะนำประมาณนี้นะผม ส่วนของอันไหนที่เป็นจำเพาะจริงๆอย่างเช่นเลเวลสูงๆแล้วมันจะต้องอัพอาวุธนะผม อันนั้นก็ต้องผลิตกันนะผม ส่วนวัตถุดิบยังไงก็ไปดูกันในตารางผลิตกันนะผมก็ประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับเทคนิคของผมนะ เอออาจจะช่วยได้เล็กน้อยนะสำหรับคนแบบมีหลายจอก็จะได้เปรียบแล้วก็ใช้งานได้นะ แต่สำหรับคนที่มีจอเดียวหรือแบบเล่นโทรศัพท์นะผม ถ้าคิดจะทำผลิตจริงๆต้องค่อยๆจริงๆ แล้วก็การคำนวณเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะผม อ่ะสำหรับคนที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวอันนี้ผมจะไกด์สำหรับคนที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็คิดจะผลิตจริงๆนะครับผมนี่คิดจะตั้งใจผลิตจริงๆนะแล้วก็อาชีพนี้เป็นไอเป็นการผลิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบต้องขยันนะถ้าขี้เกียจคือจบเลยนะ อืมขี้เกียจก็จะไม่แบบผมเนี่ยก็จะดองนานนี่ขนาดผมมีตัวช่วยหลายๆอย่างเลยนะเออก็ยังใช้เวลาในการเวลนานนานเลยนะกว่าจะเวลขึ้นมาทีละนิดทีละนิดก็อย่างแรกนะผม เราจะต้องล็อกไปก่อนว่าเราจะผลิตอะไร เราคิดแล้วว่าผลิตอะไรปุ๊บเราก็จะต้องหาของประเภทนั้นมาผลิตก่อนอ่ะตามนี้นะครับเออแล้วคราวนี้เราก็ไปคำคำนวณมาว่าเออว่าใช้ของอะไรคำนวณเสร็จปุ๊บต้อง drop ของอะไรมั่งเราไป drop ก่อนเราไป drop เสร็จปุ๊บครบเซตแล้วเวลเรา up ถึงประมาณยี่สิบแน่ๆเออแล้วก็ไปฟาร์มจนครบแล้วค่อยมานั่งผลิตทีเดียวพอนั่งผลิตทีเดียวเสร็จปุ๊บก็เวลเวลตามที่คำนวณแล้วมันจะเป๊ะนะครับผมถ้าเราคำนวณแล้วนะเพราะว่าช่วงอีเวนต์อ่ะของผลิตอ่ะมันจะผลิตแล้วของไม่หายนะผมแต่ถ้านอกอีเวนต์อ่ะผลิตของมันจะมีโอกาสหายซึ่งการคำนวณอาจจะไม่เป๊ะหรือไม่ ไม่ไม่ไม่ perfect ครับผมมันก็จะมีตกหล่นบ้างนะมันก็จะมีของหายไปบางส่วนนะครับผมเวลาเราผลิตไปด้วยเนาะ ซึ่งผมแนะนำให้ผลิตช่วงอีเวนต์มานะผมช่วงนอกอีเวนต์ก็ไปหาของฟาร์มก่อนนะผมตามเว็บ อ่าไปดูตามเว็บแล้วก็ drop ของช่วงนอกอีเวนต์นะผมพออีเวนต์มาค่อยมานั่งผลิตนะผมนี่เทคนิคของผมนะ สำหรับคนมีมือถือมีถือมือถือเครื่องเดียวที่จะผลิตนะครับ ประมาณนั้นแล้วเราก็จดไว้ก็ได้ไม่ก็เขียนไว้ในโน้ตโทรศัพท์ก็ได้ผมอ่าเราต้องเคลียร์มอนตัวนี้นะ อ่ายกตัวอย่างนะครับผมเอาเป็น เอาเป็นอันนี้ละกันนี่นะหม้อทรงตรงนะผมก็ มีเหล็กดามัสกัสห้านะผมแล้วก็เหล็กอ่อนสิบชิ้นนะผมซึ่ง วิธีทำก็คืออันนี้เหล็กอ่อนเนี่ยหาหาหาไม่ยากนะ drop จากมอนก็ได้หรือจะไปการถลุงก็ได้นะผมถลุงก็ได้หรือไป map เวลนะผม map เวลจะเยอะมากนะ map เวลกล่องอะ ไอ้กล่อง เอ็ม จี อะผมอาจจะเป็นกล่องฟ้าๆนะซึ่งตัวนั้นนะ drop เอเล็กอ่อนนะผมแล้วก็ไปดูดเวลหรืออะไรยังไงก็ได้ไม่ก็รับซื้อในกลุ่มครับผมมีขายอยู่แล้วนะเยอะแยะ เหล็กดามัสกัสก็ขุดเอาก็ได้ผมขุดแล้วนะเออก็ได้มาแล้วแล้วก็คำนวณต่อหนึ่งเลเวลนะผมหนึ่งเลเวลจะใช้ประมาณเหล็กดามัสกัสห้าชิ้นนะผมแล้วก็คูณไปดิ อ่าห้าห้าคูณร้อยเท่าไหร่เออแล้วก็คูณไป แล้วก็ไป drop ตามจำนวนนะผมก็คือในหนึ่งร้อยเนี่ย ที่คูณหนึ่งร้อยเพราะว่าหนึ่งร้อยเวลอ่ะ หนึ่งร้อย อี พี นะผมมันจะเข้ากับหนึ่งเวลนะผมดังนั้นก็คำนวณประมาณนี้ครับผม เหล็กอ่อนก็ประมาณพัน พันเลยปะวะถึงปะวะไม่ถึงหรอกน่าจะประมาณ ร้อยหนึ่งนะเลเวลใช่ป่ะ เฮ้ยเป็นพันเนี่ย เออน่าจะเป็นพันนะเออก็ใช้เยอะนะอย่างที่ผมบอกไปมันใช้เยอะนะถ้าเลือกของที่แบบ ผมก็จะแนะนำเป็นของที่มันประมาณคูณหนึ่งนะใช้หนึ่งอันนะ อืมใช้หนึ่งอัน ผลิตเอาง่ายกว่าครับผม ก็มีหลายอย่างนะก็ลองไปหาดูกันโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเทคนิคของผมนะ ก็ลองไปใช้ดูนะครับผม ก็ถ้ามีคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมตกหล่นอะไรไงก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ